สวัสดีครับ ผมภูมิสารภาพนะครับ จากช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพ ไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะครับ กลับเข้ามาสู่รายการของผม The Stock ค้นฟ้าหาหุ้นเด้ง รายการเชื่อมท่านไปเจาะลึกหาหุ้นนอกกระแส หุ้นช้างเผือกตัวต่อไปที่ทำให้ท่านได้กำไรเป็นเด้งๆนะครับ The Stock ใน EP ที่ 26 แล้วนะครับ ธุรกิจวันนี้ผมว่ามันเป็นธุรกิจที่ไม่มีในตลาดนะ เป็นธุรกิจหนึ่งเดียวในตลาดเลย ชื่อของธุรกิจก็คือ SCM นี่คือตัวนี้เลย คือเป็นหนึ่งเดียวเลยนะ ที่เขาทำธุรกิจเขาเรียกว่า MLM คำว่า MLM เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจการขายนี่แหละ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าผมอ่ะไม่ได้ไปอยู่ฝั่งไหนนะ ค่อนข้างเป็นกลางกับธุรกิจนี้ เพราะธุรกิจนี้มันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย บางคนทำก็ทำได้ดีจริงๆ แต่บางคนก็อาจจะไม่เหมาะ ดังนั้นก่อนที่เริ่มคลิปผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าเราจะไม่ได้ตัดสินอะไรตรงจุดนี้ แต่ที่ผมจะนำมาให้เพื่อนๆได้ดูก็คือธุรกิจของเขาอ่ะมันน่าสนใจไหมการเติบโตเป็นยังไง แล้วมันเข้าเกณฑ์หุ้นเด้งของผมตรงจุดไหนบ้าง ผมเลยเลือกหุ้นตัวนี้เข้ามาใน The Stock ใน EP ที่ 26 ไอเนี้ยเป็นจุดประสงค์หลักของคลิปนี้นะครับ ดังนั้นเพื่อนๆจะต้องโฟกัสตรงจุดนี้นะว่าเอ้ยธุรกิจเขามีการเติบโตอย่างไร สินค้าเขาโอเคไหม มีการขายได้ไหม การเปิดธุรกิจเขาตอนนี้มันจะเปิดได้อย่างไร อันเนี้ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็ยังมีจุดหนึ่งนะของธุรกิจนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวของ CEO เนี่ยเวลาไป present นะผมรู้สึกว่าโอ้โหเขามีพลังมากๆเลย แล้วเขาก็มีเพจของเขาด้วยยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปเจาะลึกดูนะว่าเฮ้ยการเติบโตภาพรวมแล้วก็เกณฑ์หุ้นเด้งของผมอ่ะมันตรงจุดไหนบ้าง ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้จักธุรกิจนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าธุรกิจนี้ เป็นลักษณะเขาเรียกว่าดำเนินธุรกิจจำหน่ายสินค้าอุปโภคและบริโภคแบบเครือข่าย เราเรียกกันว่า MLM นั่นแหละตัวนี้คือเขาเรียกกันอย่างนี้เลย โดยเขามีธุรกิจในตอนที่เห็นนี้นะครับ ในตอนที่เขาบอกที่เซตนะ ตอนนี้มีอยู่ 3 แต่เขากำลังจะเปิดธุรกิจใหม่นี่คือจุดหนึ่งนะที่ต้องเน้นไว้เลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวตอนที่เป็นสไลด์ถัดไปอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าธุรกิจใหม่ที่เขาเปิดอ่ะชื่อธุรกิจอะไรแล้วก็ทำอะไรนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าชื่อบริษัทนะครับคือ SCM หรือบริษัท Success More Being จำกัดนี่คือชื่อบริษัทเขานะเขาทำธุรกิจคือเป็นธุรกิจเครือข่ายเพื่อจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมและสินค้าอุปโภคบริโภคทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ แล้วก็มีธุรกิจที่2นะครับเป็นธุรกิจให้คำปรึกษาธุรกิจเครือข่ายและจัดงานสัมมนา อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเราได้อยู่ในแวดวงนี้ก็ต้องรู้อยู่แล้วเขาจะมีการจัดสัมมนา ซึ่งสัมมนาเขาผมก็ถือว่าโอเคนะ เป็นสัมมนาที่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ลงทุนธุรกิจเครือข่ายไปฟัง ผมก็ว่าเฮ้ยถือว่าโอเคเลยอะมีทั้งการสอนในด้านการเงินอะไรต่างๆนะครับ แต่เรื่อง อะไรเดียผมจะบอกไงดี แต่เรื่องการ ขาวหรือดำผิดหรือถูกเนี่ยมันก็แล้วแต่ที่บุคคลนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกอะเหรียญมันมี 2 ด้านเสมอทั้งหัวแล้วก็ก้อย อันนี้เพื่อนๆจะต้องตัดสินใจเองนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าธุรกิจเนี่ยของตัว SCM เนี่ยเขากล้ามาจดที่ตลาดหลักทรัพย์เลยนะ ถือว่าเฮ้ยผมว่าก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ข้อ 3 นะครับเขามีธุรกิจพัฒนาผลิตภัณฑ์และโรงงานผลิตสินค้าด้วยตัวเขาเองด้วยอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่เป็นจุดเด่นเลยเรามาดูภาพรวมของบริษัทนะครับ บริษัทนี้จัดตั้งเมื่อปี 2012 นะ เป็นธุรกิจก็อย่างที่ผมบอก MLM โดยเขาขายสินค้าในประเทศไม่พอนะเขายังมีอีก 6 ประเทศก็คือมีทั้งพม่า เวียดนาม ลาว กัมพูชา มาเลเซีย สิงคโปร์ด้วยนะ รวมทั้งหมด 6 ประเทศนะครับ โดยมีเขาเรียกว่า สมาชิกของเขาอ่ะเป็นหลักแสนเลยนะ 158,697 คน อันนี้คือสไลด์ที่ present ใน Opp Day ล่าสุดนะครับ แล้วก็ยังมี business ใหม่ๆของเขาด้วย โดยรูปแบบโครงสร้างของบริษัทนะครับ จะแบ่งออกเป็นหลายเขาเรียกว่าหลายธุรกิจด้วยกันนะครับ โดยจะมีธุรกิจเขาเรียกว่า Success Spirit ตัวนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องให้คำปรึกษา เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเครือข่ายนะครับ มี leasing ด้วยนะ ชื่อจัดให้ leasing โอ้แค่ชื่อนี้ผมชอบมากเลย จัดให้มีจัดให้ leasing นะครับ เป็น leasing ที่กำลังจะเปิดใหม่ของธุรกิจนี้นะครับของ SCM แล้วก็จะมี SCM Innovative อันนี้ก็คือจะเป็นโรงงานของเขาซึ่งผลิต อะไรต่างๆของเขาอะทั้งอาหารเสริมผลิตภัณฑ์การเกษตรเดี๋ยวผมพาไปดูว่าเขาผลิตอะไรบ้าง ส่งป้อนให้แก่ตัว SCM เพื่อที่จะนำมาขาย แต่ไอตัวโรงงานนี้ผมลืมบอกนะตัวโรงงานเนี้ยในปีนี้นะครับก็สามารถรับจ้าง OEM นะก็คือรับจ้างผลิตให้แก่แบรนด์อื่นได้ด้วย ก็จะมีกำไรหรือรายได้ตรงจุดนี้เพิ่มเติม ซึ่งอันนี้ก็เป็นภาพรวม business นะที่ผมเล่าให้ฟังก็อันดับแรกก็คือเรื่อง Network Marketing นะครับก็อันเนี้ยก็มีทั้งในประเทศ แล้วก็มีทั้งต่างประเทศ มีทั้งการขายการกระจายสินค้าอะไรต่างๆ มากมายนะครับในตรงจุดนี้ ไม่พอนะก็คือจะมีตรงเนี้ยที่เป็นเขาเรียกว่าเรื่อง consult เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจนะว่าเราจะต้องทำยังไงให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ ทำอย่างไรให้เรามีการขายดีขึ้นยอดขายมากขึ้นตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้เพิ่มเติมนะเป็น OEM เนี่ยเขาบอกว่ารายได้นะจะเข้ามาใน Q2 ก็คือในไตรมาสหน้าเนี่ยก็จะมีรายได้ตรงจุดนี้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็จะมี leasing เนี่ยนะ ชื่อนี้ผมก็ชอบจัดให้ leasing ชื่อนี้แบบอุ้ย ชอบอะชื่อแบบแนวอะตรงนี้นะชื่อจัดให้ leasing อันนี้ก็ต้องไปติดตามนะว่าเขาสามารถปล่อยสินเชื่อเป็นยังไงแล้วมียอดเท่าไหร่มี NPL เยอะไหมอะไรตรงจุดนี้ซึ่งตอนแรกเขาจะปล่อยให้แก่สมาชิกของเขาก่อนนะครับ โดยเขาบอกเขาก็เริ่มนะ Q2 ไตรมาสหน้าเนี่ยก็เริ่มแล้ว ดังนั้นน่ะผมคิดว่าตอนนี้บริษัทเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มากกว่าตรงจุดเดิมแล้วนะ โดยไม่ได้แบบเขาเรียกว่า โดยใช้ของเดิมมาต่อยอด อย่างเช่น OEM เนี่ยก็ของโรงงานของเขาที่เขาทำอาหารเสริมอยู่แล้วนะครับ เรื่อง leasing เนี่ยก็มาต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องสมาชิกของเขา ก็ลองติดตามดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมถือว่าเฮ้ยมีการเปลี่ยนแปลงนะ ธุรกิจก็ไม่เหมือนใครด้วย แล้วก็มีการเปลี่ยนในทางที่เติบโตอ่ะแต่การเติบโตเนี่ยเราก็ต้องมาวัดกันเนี่ยใน Q2 ปี 2012 นะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ซึ่งตอนนี้นะครับเขาบอกเลยนะว่าเขาเป็นอันดับ 5ในธุรกิจของเขาเฮ้ยผมว่าก็โอเคนะ มันอยู่ในระดับที่ไม่ได้ต่ำเกินไป แล้วก็ไม่ได้สูงเกินไปสามารถขยายได้ โดยก็จะมีธุรกิจเบอร์1อ่ะก็คือ Amway ละ เบอร์2 กิฟฟลีน เบอร์3ซูเลียน อาจจะพูดชื่อผิดนะ ผมไม่ได้อยู่ในธุรกิจนี้ แต่เขาอยู่ในเบอร์ 5 เลยนะ เขาว่ามี Market Share เนี่ย 2% อุ้ยถือว่าไม่เยอะนะ ถ้าเกิดจาก2อ่ะขึ้นไป4เนี่ยก็โตเท่า1แล้วนะครับ แล้วก็เขามีจุดเด่นอย่างที่บอกอ่ะเขาอยู่ในตลาดอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ น่าจะได้ความน่าเชื่อถือด้วยนะ ผมว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นแบรนด์ที่แบบว่าอยู่ในตลาดด้วย เวลาทำอะไรมันก็จะง่ายขึ้นนะ ไอ้ตรงเนี้ยน่าจะเป็นข้อได้เปรียบของเขาเลย แล้วก็ตัวนี้ครับเขามีสินค้านะหลายอย่าง6-7 ประเภทอ่ะมีเพียบเลยนะครับ ทั้งสุขภาพของใช้ส่วนตัว เครื่องสำอางนวัตกรรมของใช้ในครัวเรือนเดี๋ยวผมพาไปดูที่เว็บไซต์แล้วนะว่าเขามีอะไรบ้าง แล้วก็มันมีอะไรที่แบบเด่นๆบ้างแล้วเราลองคัดมาดูนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ครบอ่ะเซรั่มยันปากกามีเยอะมากครบเกือบทุกอย่างเลยนะครับผมต้องบอกก่อนเลยโดยยอดขายเขาเนี่ย 59% เนี่ยในปีนี้นะเป็นอาหารเสริมนี่ เป็นอาหารเสริมนะ สังเกตดูว่ายอดขายอาหารเสริมผมพาไปดู ปี 2019 กับ 2022 เนี่ยก็ทรงๆนะเจอโควิดยังทรงๆนะ 2021 เฮ้ยยอดโตแฮะ700 ล้านเลยนะ ถือว่ายอดโตเลยนะ แต่สังเกตดูข้อดีของมันนะ คือมันไม่กระจุกตัว สมัยก่อนอ่ะอาหารเสริมอ่ะเปอร์เซ็นต์มันจะ 60 เลย ตอนนี้เหลือแค่ 59% เพราะว่าเขามีดาวดวงใหม่ที่เขาบอกเลยนะว่าเฮ้ยมันมีการเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยนะ คือผลิตภัณฑ์ด้านเขาเรียกว่าการเกษตรนี่ตอนนี้กิน Market Share ในบริษัทนะ ก็คือว่าภาพรวมบริษัทเนี่ยไอตัวการเกษตรเนี่ยเพิ่มขึ้น 24% เลย สังเกตดูตรงจุดนี้นะครับ ตอนแรกนะปี 19 เนี่ย100 ล้าน ปี 2020 เนี่ย112 ล้าน ปีนี้ 2021 เฮ้ย279 ล้านโตเยอะแฮะ เขาบอกเลยว่าโตเนี่ยเกือบ 100% เลย อันนี้เป็นดาวดวงใหม่ของเขาเลยนะ ซึ่งในตลาดอ่ะก็จะมี1บริษัทที่มีไอตัวเนี้ยเพิ่มด้วยนะอยู่ในพอร์ตของเขาคือตัว Amway ขายก็ถือว่าดีนะผมได้ข่าวมาว่าขายค่อนข้างดีเลย แล้วที่เหลือก็จะเป็นทั่วไปอย่างเช่นพวกเครื่องสำอางของใช้ในบ้านอะไรแบบนี้ครับ แต่ภาพรวมการเติบโตของยอดขายนะเฮ้ยโตนะ ถ้าเทียบกับ 2020 กับ 2021 นะเฮ้ยผมว่าโตเยอะนะ จาก 957 ล้านเนี่ยขึ้นเป็น 1,192 ล้าน ถือว่าเฮ้ยไม่น่าเชื่อนะ บางทีเราไม่ได้เข้าไปอยู่ใน ธุรกิจของเขาเราก็เอ้ยมันจะโตเหรอ มันจะขายได้เหรอ แต่เขาก็จะสามารถโตของเขาด้วยตัวเขาเองด้วยนะ ผมว่าตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่ดี อันนี้เป็นจุดที่ บริษัทบอกเลยนะว่าธุรกิจของเขาอ่ะเขามีของเขาทุกอย่างเลยเมื่อเทียบกับคู่แข่งก็คือมันจะเขาเรียกว่าอยู่เหมือน Amway อ่ะAmway นี่คือเบอร์หนึ่งแบบโอ้ยอดขายนี่สูงเลยเขาขอสักนิดหนึ่งอ่ะแต่เขาก็มีครบหมดเลยนะ โดยเขาเน้นตรงเนี้ยผลิตภัณฑ์การเกษตรแล้วมาดูกันว่าผลิตภัณฑ์การเกษตรเขามีอะไรบ้าง ผมก็อยากรู้เหมือนกันเดี๋ยวจะเข้าไปดูในเว็บของเขานะ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรา เข้ามาสู่เว็บนะครับ set.or.th ก็คือมาดูว่าเว็บไซต์เขาเป็นยังไง ภาพรวมของการขายของเขาเป็นยังไง ยอดเป็นยังไง เข้าเกณฑ์หุ้นเด้งผมตรงไหนตรงเนี้ยจะบอกได้เลยนะ แต่จุดแรกเนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าจะลงทุนหุ้นตัวไหนนะครับ เข้าที่เว็บไซต์เขาก่อน อันนี้เขาก็จะมีเว็บไซต์นะ www.successmore.com ลองเข้าไปดูนะครับว่าเป็นยังไง ผมก็ยังอยากจะรู้เหมือนกันนะ ก็อันดับแรกมีอะไรบ้างเนี่ย มีก้าวสู่ปีที่ 10 เปหนักแจก BMW โอ้ย BMW รุ่นไหนเนี่ย เดี๋ยวลองก่อนนะ แล้วก็จะมีโทรศัพท์นะที่ผมเห็นมีรถมอเตอร์ไซค์ด้วยโอเค เรามาดูผลิตภัณฑ์เขาว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวแอบดูก่อนนะมันมีอะไรบ้าง ความสำเร็จเรื่องราว Hall of Fame ให้แอบดูได้ไหมอยากรู้ ก็น่าจะเป็นนักธุรกิจของเขาอ๋อเขาจะมีแบบตำแหน่งต่างๆ ว่า มีตำแหน่งอะไรบ้างBlack Diamond โอเค อันนี้น่าจะเป็นข้อมูลที่เปิดเผยได้นะเราก็สามารถดูได้โอเคตรงจุดดีนะครับ แต่เราจะมาดูผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดีกว่าแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ได้เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ก็จะมีตัวเนี้ยไอตัวโปรไบโอติกเนี่ยรู้สึกว่าตัวนี้ขายดีนะ มีโปรไบโอติก มีตัว อะไรเนี่ยสารป้องกันอะไรของเขาเนี่ยมีเยอะนะ ต้องไปลองศึกษาดูเดี๋ยวขอจิ้มดูมีกาแฟด้วยที่ผมเห็นนะ มีสารสกัดลูทีนโอ้มีเยอะนะ มองก่อนนะ มีผมว่าน่าจะเป็นแผนกเกี่ยวกับเรื่องอาหารเสริมนะ ว่ามีเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง ขอดูหน่อย ปึ๊บเอาจิ้มอะไรดูก่อนดี เอากาแฟก็แล้วกัน มันเป็นกาแฟอะไรเนี่ยแอบดู ว่าน่าสนใจไหม เขาบอกว่าเป็นกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองและร่างกาย ให้พร้อมทุกวันก็คาเฟอีนนั่นแหละ balance อารมณ์ สารเคมีในสมองทำให้รู้สึกสดชื่น แม้ทำงานเครียดรักษาระดับน้ำตาล และเผาผลาญไขมันส่วนเกิน โอเคก็ว่ากันไปก็ 780 บาท มีกี่ซองเนี่ย อันนี้ดู 30 ซอง โอเค อันนี้คือผลิตภัณฑ์ของเขานะ แอบมองก่อนว่ามีอะไรบ้าง อันนี้น่าจะขายดีนะ ผมเคยได้ยินอยู่ตัวนี้ไอตัว โปรไบโอติกเขาว่าโปรไบโอติกเนี่ยเป็นตัวช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ชนิดดี ปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้นะครับ เสริมภูมิคุ้มกันเพื่อนๆก็ลองไปดูนะว่าสรรพคุณเป็นยังไง ใช้ได้ดีไหมอันนี้ผมไม่เคยลองนะ แต่ผมพามาดูว่าเวลาเขาดูธุรกิจหรือดูกิจการเขาดูกันยังไง อันนี้ก็ร้อยขออภัยครับ อันนี้ก็ราคา 1,450 บาท มีกี่ซองเนี่ย30 ซองอ่ะอันนี้คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะ มีอะไรอีกขอดูหน่อย เอาผลิตภัณฑ์อะไรดี ใช้ในชีวิตประจำวันก็แล้วกันอ่ะขอดูวันมีอะไรบ้าง ผลิตภัณฑ์ใช้ในชีวิตประจำวันมีตั้งแต่อะไรเนี่ย ยาสีฟัน น้ำยาบ้วนปากโอ้มีผมหมดเลยนะ มีเซรั่มบำรุงผม แชมพูโอ้คงมีทุกอย่างอะที่เราต้องใช้อะนะว่านหางจระเข้ระงับกลิ่นกายโลออนโอ้มีครบนะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีอะไรกลุ่มนวัตกรรมทันสมัยอ่ะขอดูอ่ะตัวนี้อยากดูเหมือนกันมีอะไรบ้าง นวัตกรรมทันสมัยมีอะไรเนี่ย อันนี้คือเครื่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะกรองน้ำแร่เหรอ <laughs> ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ พัฒนาให้มากกว่าเครื่องกรองน้ำได้ผลดี 2 ด้าน คือทั้งเป็นเครื่องทำน้ำแร่และทำให้น้ำด่างในเครื่องเดียวกันอ่ะเพื่อนๆก็ลองไปดูนะครับ อันนี้ผมก็พามาดูเฉยว่าเวลาผมดูหุ้นเนี่ย ผมดูสินค้าอะไรเขาบ้างอ่ะมีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้คือผลิตภัณฑ์อื่นๆเนาะมีแมส <laughs> มีปากกาด้วยเฮ้ยมีหนังสือด้วย หนังสือนี้ดรนิเวศเอาแปลนะ คิดใหญ่ไม่คิดเล็กมี บอยเงินร้อยสู่บอสพันล้านน่าจะเป็นหนังสือของ CEO นะเฮ้ยเขาเป็นบ่อยใช่ไหมเนี่ยเอ้ยน่าสนใจนะลองไปอ่านดูนะครับ มีเสื้อแจ็คเก็ตเอ้ยก็ดูสวยนะ มีร่มมีหมวก มีกระเป๋าโอ้ก็มีครบเลยนะครับ ก็อันนี้คือผลิตภัณฑ์ของเขานะ เวลาเราลงทุนหุ้นอ่ะเราก็สามารถมาดูตรงนี้ได้ว่า เอ้ย เวลาเราดูกิจการดูอะไรเนี่ยก็ผมแนะนำนะว่าควรจะดูเว็บไซต์นะว่าเขามีอะไรบ้าง นี่ตารางประชุมมีอะไรแบบเงี้ยเราก็สามารถดูได้อ๋อเขาจะมีตารางเหรอโหมีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ดู <laughs> เฮ้ยลืมดูอีกจุดหนึ่งลืมดูการเกษตรเขาว่าจะโตขอดูหน่อยซิมันมีอะไรบ้างหน่อยนะว่าการเกษตรดีสำหรับพืชเขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพืชมีตัวไหนบ้าง ตัวนี้มั้งครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวนี้ที่เขานำมา present ในสไลด์ที่ Opp Day เขานะเนี่ยตัวเนี้ยเห็นเขา present ขอดูก่อนมันคืออะไร เขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ปรับปรุงดินออร์แกนิกสูตรเข้มข้น ฟื้นฟูดินเสีย เพิ่มรากฝอยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ก็มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างนะ เพื่อนๆก็ลองไปดูของเขาได้นะครับผม โดยเรามาถึงหน้าเนี้ยครับ set.or.th เมื่อเราไปดูผลิตภัณฑ์เขาในเว็บไซต์นะ เดี๋ยวไปดูต่อเรื่องกิจการเขา ผมเข้าไปดูที่ตัวสรุปข้อสนเทศบริษัทนะ อันดับแรกที่ผมเหลือบสายตาไปมองนะ เฮ้ย บริษัทมี CG Report 5 ด้วยนะเป็นธุรกิจเครือข่ายแต่มีแบบ5ดาวนี่คือสูงสุดแล้วก็ถือว่า ก็มีความเชื่อถือนะน่าเชื่อถืออยู่อีกจุดหนึ่งนะครับลองดูเรื่องราคานะ ราคาเขาสมัยก่อนนะราคา11บาทตอนนี้เหลืออยู่6บาท ผมว่าตอนไอ้หุ้นสไตล์เนี่ยคือสไตล์เขาเรียกว่าลงมาเยอะๆเนี่ยเกือบ 50% เลยนะเป็นสไตล์ที่มันอยู่ไอ้ขายหุ้นเด้งของผมผมชอบหุ้นเด้งที่แบบคนไม่ค่อยแบบ มีเยอะเท่าไหร่แล้วก็เขาเรียกว่ามีความบาดเจ็บเยอะในนั้นอ่ะอันเนี้ยจะชอบเขาเรียกว่าชอบนะชอบที่จะไปดูว่ามันเป็นยังไงแล้วมันมีโอกาสที่จะกลับไปจุดเดิมไหมหรือมันเป็นเพราะอะไรกิจการมันเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าถ้ากิจการไม่เปลี่ยนแปลงแล้วราคาลงมาเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสดีแต่ก็ต้องดูอย่างอื่นประกอบด้วยนะครับอันนี้คือจุดที่ผมสังเกตเห็นในตรงข้อสนเทศบริษัทเดี๋ยวขอดู ตัวนั้นดีกว่าตัว กำไรขั้นต้นผมอยากดูกำไรขั้นต้นนี่ไปดูตรงนี้เลยนะเดี๋ยวขอซูมให้นิดนึงกำไรขั้นต้นบริษัทเนี่ยผมอยากดูมากเลยอยากรู้ธุรกิจเนี้ยกำไรขั้นต้นเท่าไหร่โหกำไรขั้นต้นโหดนะ โอ้หลัก 77% เลยนะในปีนี้ผมว่าเป็นธุรกิจที่กำไรขั้นต้นโหดมากเลยนะ 77% แต่ว่ากำไรสุทธิอาจจะไม่สูงมากเพราะเมื่อกำไรขั้นต้นมันสูงอ่ะไอตัวค่าใช้จ่ายเขาอาจจะมีแบ่งให้นักธุรกิจของเขาอ่ะตรงจุดเนี้ยจะไม่ได้สูงมากดังนั้นอ่ะธุรกิจเนี้ยจากกำไรสุทธิในปีนี้นะที่ผมเห็นก็คือ 12.94% ก็ถือว่าเฮ้ยก็ไม่ได้ขี้เหร่นะก็ถือว่ากำไรสุทธิพอได้แล้วก็ที่ผมเห็นอีกหนึ่งจุดก็คือเรื่องอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนผู้ถือหุ้นน่ะ โอเคนะ 0.32 ก็ถือว่า อ่ะพอได้พอได้น้อยอ่ะเรียกว่าน้อยดีกว่านะครับอันนี้คือจุดแรกนะที่ผมดูเดี๋ยวขอไปดูงบเรื่องผลประกอบการกันดีกว่ามันเป็นยังไงก็เข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับขอดูนะอันดับแรกที่สายตาผมจะกวาดไปนะในธุรกิจนี้นะหรือธุรกิจอื่นๆก็คือดูเรื่องกำไรสุทธิอันเนี้ยน่าสนใจเพราะว่ากำไรสุทธินี้จะเป็นตัวชี้เป็นชี้ตายเลยขอดูหน่อยกำไรสุทธิในปี62นะครับ59ล้านปี63นี่เจอโควิดนะ64ล้านก็คือ2ปีนี้ก็เจอโควิดเหมือนกันแหละแต่ว่าก็เพิ่มขึ้นนะในปี64เนี่ย200ล้านโอ้โห ทำไมมันสูงขึ้นขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องไปตามต่อนะเฮ้ยคือว่ามันสูงจริงนะหรือเพราะการขายของเขาไหมหรือธุรกิจอะไรของเขาไหมเนี่ยอันนี้จะต้องไปตามต่อนะแล้วก็ในไตรมาส1ปี65เนี่ยก็คือ36ล้านกำไรต่อหุ้นก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะปี64นี้เพิ่มเยอะเลยปีนี้ต้องมาตามต่อว่ากิจการใหม่ของเขาเนี่ยจะสร้างกำไรได้ขนาดไหนแล้วก็ leasing เขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ราคาของเขาอยู่ที่6บาท80 สตางค์ ก็ลงมาจากตอนที่ peak เยอะนะ ตอน peak นี่ 11 บาทเลยนะ อันที่ชอบแบบซาดิสซาดิสอย่างเงี้ยมีความบาดเจ็บMarket Cap หรือมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด 4,000 ล้าน อันนี้เป็นจุดหนึ่งนะที่ถ้าผมลงทุนหุ้นเด้งผมจะชอบ Market Cap ประมาณเนี้ย 4,000 ล้าน 3,000 ล้าน เพราะเห็นว่าเฮ้ยมันสามารถโตได้ PE ตอนนี้ 18 เท่าเฮ้ยก็ไม่ได้แพงนะ 18 เท่า แล้วก็มีปันผล 4.26%โห ปันผลไม่ธรรมดานะ ถือว่าเป็นหุ้นที่ปันผลเยอะนะ แล้วก็มาดูผู้ถือหุ้นรายย่อยนะ ในปีอัปเดตนะ เดือน 5 วันที่ 6 ปี 2515 มีผู้ถือหุ้นทั้งหมด 3,000 คน โอ้ อันนี้เข้าเกณฑ์ผมเลย ผมชอบหุ้นที่ผู้ถือหุ้นน้อยๆ แล้วก็มีจำนวนเปอร์เซ็นต์ free float 33%ก็ไม่มาก โดยเจ้าของหรือ CEO นะครับ ก็อยู่เบอร์ 1 กับเบอร์ 2 ถือหุ้นรวมกันก็ 53%แล้ว อันเนี้ยผมชอบหุ้นที่อยู่ข้างเจ้าของ และก็สังเกตเห็นว่าผู้ถือหุ้นอันดับ 3 เปลี่ยนแปลงนะ ผู้ถือหุ้นอันดับ 3 คนเนี้ย ผมอยากให้เพื่อนไปทำการบ้านนะ น่าจะเป็นไปได้นะ คือหุ้นตัวนี้ก็ธุรกิจดี ก็คือกำไรอะเห็นว่ากำไรมันดี ปันผลก็จะใช้ได้นะ เข้าเกณฑ์หุ้นเด้งของผม แล้วก็อยู่ข้างเจ้าของนะครับ ตรงนี้ผมว่าน่าสนใจนะ มีความน่าสนใจในเกณฑ์หุ้นเด้งของผมอยู่หลาย ๆ จุดนะครับ อันนี้ขออนุญาตตัดกลับมาที่สไลด์นะครับผมก็อันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยผมพาไปดูเรียบร้อยละสไลด์นี้ก็ขึ้นไปที่Opp Day ของเขาด้วยนะ ตัวนี้ก็เป็นกลุ่มสกินแคร์ที่ทำจากสารสกัดจากเมล็ดกัญชงโหก็ดูแบบอัปเดตดีเนาะทำจากเมล็ดกัญชงนะ มีประโยชน์เขาว่ามีประโยชน์มีอะไรบ้างเนี่ย สารต้านอนุมูลอิสระ มีกรดไขมัน มีประโยชน์ต่อผิวอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวอาหารเสริมของเขาตัวพรีไบโอติกนะครับผม ตอนนี้นะ ธุรกิจของเขาเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีการเพิ่มเติมในไตรมาสนี้แหละ ก็คืออันดับแรกที่ผมบอกอะโรงงานของเขามันสามารถรับจ้างผลิต OEM ได้ด้วย ก็จะเริ่มรับรู้ในไตรมาส 2 ปี 2022 ก็คือไตรมาสหน้านี่แหละ แล้วก็ธุรกิจเขาจัดให้ leasing จัดให้ <laughs> อยู่ในช่วงการเตรียมความพร้อมคาดว่าจะเริ่มได้ใน Q2 ปี 2022 ก็คือ เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ แสดงว่าในปีนี้น่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของบริษัท แล้วก็จะมีเขาเรียกว่ามีการศึกษาข้อมูลธุรกิจที่น่าสนใจ ก็คาดว่าน่าจะมีอีกธุรกิจหนึ่งโผล่มานะครับผมยังไงเราก็ต้องไปติดตามนะว่าเป็นธุรกิจอะไร แล้วมันเชื่อมกับธุรกิจเดิมหรือไม่ ก็อย่าลืมนะเขามีสมาชิกของเขาอ่ะอยู่ในฐานเขากี่คนนะ150,000กว่าคนก็ถือว่าเฮ้ยไม่น้อยนะ อันนี้ก็คือ ธุรกิจของเขานะครับที่เขาบอกนะเขาบอกว่ากำลังการผลิตของธุรกิจรับจ้างการผลิตของเขาอ่ะอยู่ที่ 200,000 ซองต่อวัน 10,000 แผงต่อวันก็โอเคนะครับรับรองการผลิตได้ประมาณ 70% ของกำลังการผลิต ตอนนี้ก็คือว่า OEM ของเขาอ่ะของ SCM เนี่ยใช้ไป 30 ก็คือยังเหลือ 70% เนี่ยสามารถมารองรับธุรกิจรับจ้างผลิตได้นะครับโดยธุรกิจนี้มี net profit margin โหกำไรเยอะฮะ 30-35% เลยนะครับอีกธุรกิจหนึ่งนะครับชื่อจัดให้ Leasing เขาบอกว่าธุรกิจเนี้ยกำลังเตรียมความพร้อมเรื่องใบอนุญาตระบบงานแล้วก็ทีมงานอยู่นะอันนี้ต้องไปติดตามดูโดยเป้าหมายช่วงแรกคือสมาชิกของเขาอย่างที่บอกอะสมาชิกเขาเยอะก็ปล่อยสมาชิกก่อนเขาคงมีฐานข้อมูลในมือว่าเฮ้ยใครมีข้อมูลอะไรตรงจุดไหนยอดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเขามีข้อมูลตรงจุดนี้น่าจะได้เปรียบแล้วคาดว่าจะดำเนินได้ในไตรมาส 2 ปีนี้มาสู่สไลด์สุดท้ายนะครับโอ้โหดูสไลด์ภาพนี้มันดูแบบโอ้ดูอลังการนะมีแบบผมชอบท่าเขานะนี่ท่าแบบโอเคนะอันนี้ก็เป็น CEO ของเขานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเพจนะเพจเขามี CEO เขาเริ่มมีเพจแล้วก็มี Facebook มีคนติดตามเยอะนะก็อย่างที่บอกอะระหว่างพาไปดูเพจของ CEO ก็ต้องบอกก่อนว่าธุรกิจเนี่ยมันมีความน่าสนใจอยู่หลายจุดมันเป็นหนึ่งเดียวในตลาดอันนี้คือข้อแรกของผมเลยนะเป็นธุรกิจที่แบบว่ามีหนึ่งเดียวในตลาดที่เป็นลักษณะนี้แล้วก็มีการเติบโตเห็นใน Q2 นอกจากธุรกิจเดิมของเขาด้วย ที่เห็นอีกจุดหนึ่งก็คือมันเข้าเกณฑ์หุ้นเด้งของผมหลายข้อมีปันผลก็ดูเยอะนะ ผู้ถือหุ้นเหมือนเราอยู่ข้างเจ้าของเลยเนี่ยอันนี้ก็คืออีกจุดที่ผมชอบ Market Cap ก็ยังไม่ใหญ่ อยู่ในธุรกิจอันดับ 5 นะครับของธุรกิจเครือข่ายแต่ Market Share ไม่เยอะMarket Share อยู่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองสามารถที่ถ้าเกิดว่าเขามีความที่แบบ เก่งมากขึ้นเขาก็สามารถเพิ่มตรงจุดนี้ได้มีรูมในการเติบโตไอ้หลายๆจุดที่ประกอบกันเนี่ยมันก็เลยเข้าเกณฑ์หุ้นเด้งของผมนะครับเดี๋ยวขอพาไปดูเพจของ CEO ก่อนนะอันนี้ก่อนจะจบนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูในเพจ CEO เพจเขาชื่อว่า CEO นพกิจมีคนตามเป็นแสนเลยนะถือว่าเยอะนะโอ้เยอะเยอะแล้วก็ผมมองก่อนนะโอ้ก็ความแตกต่างระหว่างคนประสบความสำเร็จกับล้มเหลวเจาะใจโอ้ออกเจาะใจด้วยเหรอเฮ้ยอันนี้ลองไปติดตามดูนะครับออกเจาะใจด้วย CEO ออกเจาะใจด้วยแล้วก็คงจะมีแบบเรื่องแง่คิดในการดำเนินชีวิตแหละผมว่ามานั่งดูได้นะอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับผมแต่ว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่แบบด้านบวกอ่ะอันนี้เราก็ต้องลองอ่านดูนะผมว่าก็ดูโอเคนะถือว่าใช้ได้เลยดีด้วยนะครับผม ผมขอดูหน่อยนะครับมีหลายช่องทางเหรอ โหเขามีทั้งเว็บไซต์ด้วยเหรอ มี TikTok ด้วย YouTube Facebook Instagram โอ้เอาครบเลยนะครับแอบดู TikTok หน่อยก็แล้วกันวัยรุ่นนะมี TikTok ด้วย TikTok มีคนติดตาม 133,000 คน โอ้เยอะนะ โหมีคนติดตามเยอะนะก็ต้องลองไปดูนะครับผมอันนี้ก็คือต้องบอกก่อนเลยว่าข้อมูลที่นำเสนอชุดนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับเพื่อนๆจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับเงินของท่านท่านต้องตัดสินใจเองนะครับแต่ว่าผมภูมิสภาพจะนำบริษัทที่ อยู่ในเกณฑ์หุ้นเด้งของผมแล้วเห็นการเติบโตเนี่ยมาให้เพื่อนๆอัปเดตแล้วก็ลองไปทำการบ้านกันต่อนะครับแต่ไงต้องบอกก่อนเลยนะว่าธุรกิจเนี่ยมันเขาเรียกว่าไงมันเปราะบางมากอ่ะจะ บอกแบบนี้หรืออย่างเงี้ยมันก็เขาเรียกว่ามันก็พูดลำบากแต่สิ่งที่ผมอยากจะนำมาให้เพื่อนๆดูก็คือภาพรวมธุรกิจการเติบโต กำไรแล้วก็แนวโน้มสินค้าอะไรเงี้ยให้เพื่อนๆได้ลองไปทำการบ้านอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมเน้นย้ำมากเลยนะในคลิปนี้ยังไงวันนี้ผมภูมิสารภาพต้องขอตัวก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน The Stock EP หน้าหุ้นตัวนั้นอาจจะเป็นหุ้นเด้งของท่านก็ได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม